โอ้เขาแท็กผมสองคลิปเลยว่ะแต่คนละคนกันนะขอโทษด้วยครับไหน
She tells him, ooh, love.
ฮิวนะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ LAZLO และขอต้อนรับเข้าสู่ TikTok ช่วงเวลานะครับแม่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับนะ
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago.
ผมไม่คิดจะหยุดหรอกนะ TikTok ช่วงเวลาเนี่ยวันนี้ผมมาหัวข้อที่แปลกหน่อยนะครับพอดีว่าจะมาเช็คเรื่องการ add ถึกเนี่ยผมบอกว่าเออให้ท่านผู้ชม ping หรือ add ผมก็ได้ TikTok ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นคลิปที่แบบคลิปแมวนะโอ้จะเป็นอะไรที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับนะคลิปแมวแต่ถ้าเป็นคลิปอีหยังก็ไม่รู้อ่ะแบบอีหยังเดสกานั่นแหละนะ อย่าหา ping นะฮะก็มีนะฮะเออก็มีคนนึงอ่ะโอ้ยน่ารักมากเลยคนนี้นะฮะ ping คลิปแมวนะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปไกลแสนไกลเนี่ยไกลแค่ไหนวะเพิ่งนะ
เออ
นี่ไหมคนดูเห็นใช่ไหมเออนี่นี่คือ add อะเออได้แหละเหมือน Discord อะน้องเข้าใจไหมเหมือน Discord ส่งข้อความอะเอาไม่มีเสียงทำไมไม่มีเสียงว่าเกิดอะไรขึ้นอุ้ยอะไรอะ <laughs> โอเคโทษทีทีทีลอกเรื่องไปหน่อยนะครับไอดอลผมไอดอลผมอะไร อ๋อไอดอลของคุณคือใครอ๋อแล้วมีคน add ผมใช่ไหมอ๋อก็มี add เต็มเลยฮะผมได้รับ add จากคนนี้นะทำไมต้องเป็นผมวะไอ้กิ่งนี่เป็นไอดอลยังไงเนี่ย <laughs> เออนั่นดิ
Oh my god, what is that?
What the hell อะไรวะ What the hell ดีนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยเราต้องไปหาเอาเองนะฮะแต่ผมเห็นอยู่แล้วว่ามีคน add ผมอะว่าอ่าอะไรเนี่ยคนดูเห็นไหมอ่า U and หนึ่งไม่ผมไม่มีวันจูบผู้ชายหรอกผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะโทษทีอันนี้อะไรเนี่ย What the fuck สมัยก่อนมีเยอะอย่างนี้นะเออ add หนึ่ง add สอง add สามอ่ะอย่าหา add นะดูเกย์มากเลยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะไม่อะไรในคลิปขาวจ้วเลย
ในวันที่ผมล้ม แน่นอนครับ
เฮ้ยดูดิแมวดูดนิ้วยังน่าดูกว่าตั้งเยอะเลยโทษทีนะมุกมุกเนี่ยมุกเนี่ยคลิปเมื่อกี้เขาก็ทำดีนะฮะแต่ว่าปิ้งผมไปดูอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไปดูหมกเหมือเมื่อกี้
ที่เห็นอยู่นี่คือเมนูอาหารสุดพิสดารจากร้านค้าแห่งหนึ่งในกรุ
โอ้ว่าอะไรวะว่าผมไม่หิวเหรอชื่อลีโออะ พิมพ์ at n ชื่อใครขึ้นมาชื่อแรกคนนั้นต้องเลี้ยงขนมเราชื่อเรียวลาโลไม่มี N นะท่านผู้ชมไม่มี N นะเป็นไปได้ยังไงว่าไอเรียวลาโลเนี่ยเนี่ยมันไม่มี N แล้วมันปิงผมได้ไงอ่ะ What นี่สิละ TikTok ผมได้มาถึง TikTok อย่างแท้จริงแล้วโอ้คนนี้เมื่อก่อนเจอบ่อยแต่นี้ไม่ค่อยเจอแล้วเนาะเอ้ย จะเป็นเกร็ดความรู้หรือแบบความลึกลับของโลกใบนี้อ่ะประมาณนั่นแหละเออแบบชีวิตไม่เคยรู้อะไรก็มาดูคนนี้ท่านผู้ชมแต่ท้ายๆอ่ะเขาจะมีให้แบบแอดเออ
ขี้มันยังมีประโยชน์กับคนแถวนี้เลยนะเนี่ย และถ้าสมมติว่าคุณและคนที่ add ขึ้นมาเป็นคนที่สองบังเอิญติดถ้ำเดียวกัน และหาทางออกไม่ได้ ซึ่งในตอนนั้นคุณก็หิวมากๆเลยขอแบ่งอาหารจากเขา คุณคิดว่าเขาจะแบ่งให้คุณหรือเปล่าครับ
ไม่แบ่งขี้งกต้องต้องต้องให้เครดิตนะครับนะช่องช่องนี้นะครับก็เป็นความรู้ดีๆนะธนกรฮะคนติดตามเป็นล้าน
ว่าคุณถูกแม่มดสาปให้โดดเดี่ยวที่สุดในโลก เพราะถ้าใครมาแตะตัวคุณเขาคนนั้นจะตายทันที ซึ่งมีแค่คนที่ add ขึ้นมาเป็นคนที่ห้าที่สามารถลบคำสาปนี้ได้เพียงแค่แตะตัวคุณเท่านั้น คุณคิดว่าเขาจะมาช่วยคุณหรือเปล่าครับ
ไปติดคำสาปจนตายไอ้น้องเนี่ยคนที่แอดพี่ไอ้น้องแอดไปดูคำสาปเบอร์อะไรอ่ะไอ้แดงมันเป็นนักสู้อีกแล้วอ่ะว่ามา คนที่หนึ่งต้องเติม Robux ให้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 อาริกาโตคุณห้าร้อยไม่เติมไม่ให้ขี้งกนะผมไม่ค่อยแจกของนะทุกอย่างมีราคาเข้าใจไหมอะไรคนที่ห้าชอบจับโอ้น่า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 ไม่ดีเลยมุกมุกไม่ดีเลยมุกนี้ไม่ดีเลยไม่สร้างสรรค์เลยนะครับนะเคโอไฮโอ โอ เอ็ม จี พลเสือโอไฮโอโอ้ my god เอาเสียงนี้ไม่สามารถใช้ได้อ้าวโอ๊ตเอ้ยนี่มัน LAZLO สมัยก่อนนี่หว่า
คุณจะต้องเรียนที่นี่ทั้งหมด เจ็ด ปีโดยห้ามลาออก แต่จะมีคู่หูคอยช่วยเหลือคุณคือคนที่คุณ add มาเป็นคนที่สาม
แสดงว่ามีคนแท็กผมใครมาแท็กผมวะไอ้หนุ่มที่ชื่อทีเอ้ยบอกให้เลยเนาะพี่จะทรยศเองนะน้องเรียนศาสตร์มืดแล้วก็มาใช้ศาสตร์มืดนั้นนะฆ่าเอง โอเคได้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 เออคลิปตลกอย่างงี้ดิแท็กดิมันต้องจะอี้กาน้องไอพลเสือโอไฮโอแท็กคลิปฮิตอ่ะมันมีคลิปฮิตดีไง ไม่เอากาชาอะไรดีขอร้องลาโลอ่ะมาว่ามา
Bang up with that text. She's mine.
คือเป็น LAZLO ได้ไงคือในคลิปเขาแบบยังไงแบบแอดมั่วท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าแอดมั่วไหมแบบดูดิดูมันถลายเล่นดิท่านผู้ชม แล้วไอ้หมอนี่มันขึ้นมาเป็นแอดลาโลขี้โม้วะเนี่ยตั้งใจพิมพ์เปล่าลาโลมันคนละดูดิท่านผู้ชมตัว L ตัว A Z L O อยู่คนละที่เลยนะตั้งใจตั้งใจแบบนี้เก อะไรเนี่ยคนที่สี่เป็นลูกของสองคนนี้สมัยนี้ยังเล่นมุกอะไรแบบนี้ด้วยเหรอมุกเก่าอะ เลิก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 อ่ะคนนี้เขาเอ่ยถึงผมนะฮะสองคลิปเลยเนี่ย
อยากให้น้องเขาหายจากอาการโรคจิตอาการโรคบ้าแล้วก็
แท็กผมทำไมแท็กผมให้ด่าเหรอ แท็กเพื่อนคนที่สามกลางคืนชอบ
Baba Booey.
ก็ปกติของผู้ชายแพ้ต้องปลดปล่อยอะนะไม่โลกสวยก็แล้วกันถ้ามีอารมณ์ก็ต้องทำแหละนะคนดูใครมันจะไปทนได้ให้ไปเตะฟุตบอลเหรอ
Let's play football.
อ่ะมามาลีโอพ่อหนุ่ม
เมื่อคุณเจอลูกค้าที่โคตรวุ่นวาย โอเคผัดไทยทะเลหนึ่ง
นี่มันเบสวายสมัยก่อนเนี่ยว่ะดูคลิปเต็มนี่เขาบอกอะไรแอดหนึ่งเพื่อนแอดหนึ่งแอดสองแอดสามมัน full คลิปเลยเนี่ยว่ะ ไม่ดูเราไปดูต้นคลิปนะเราจะไปดูท้ายคลิปนะ
ก็มีปลาฉลามตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาที่จะกินคุณ แต่ก็ได้มีคนที่แอดขึ้นมาเป็นคนที่ห้าผ่านมาเห็นพอดี คุณคิดว่าเขาจะช่วยคุณหรือหนีไปครับ
ผมไม่ช่วยคุณครับผมบอกให้เลยคุณแท็กผมอย่างนี้ใครจะช่วยอ่ะปล่อยให้ฉลามกินดีกว่าไหมโดนฉลามเกกลางแม่น้ำ
โอ๊ยไอตาบ้าหนูไม่น่ารักตรงไหนคะ
What the fuck โอ้โหอะไรวะเนี่ย ป้าดคนดูผมเกย์หลายแท้เห็นไหมคนต่อไป
เราคิดถึงเธอนะ
ว้ายเกย์คนที่แอดผมคิดถึงผมขนาดนั้นเลยคลิปผมก็ไม่ให้ดูทุกวันนี้ทำไมต้องคิดถึงผมด้วย
ขอมือถือที่แพงที่สุดหน่อย
เอ้ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยคลิปเนี่ยมีแต่มือถือที่แพงที่สุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้คนที่ให้แอดคนที่สามซื้อให้อ๋อ
จริงๆเนี่ยลองถามแอด
อย่างงี้สินะให้แอดผมอ่ะไม่ซื้อขี้งกไม่ให้ไม่ให้แล้วทั้งนั้นอ่ะเอาตอมิก
When I throw, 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 throw it up.
กาชาไลแหมละหูกาชาไลแหมละ
และถ้าสมมติว่าในลิฟต์ที่คุณใช้อยู่มีเพียงแค่คุณเพียงคนเดียว คุณจึงได้ตดอัดใส่ลิฟต์แบบหมดตัว แต่บังเอิญบังเอิญคนที่แอดขึ้นมาเป็นคนที่สามดันเสือกเข้ามาพอดี คุณคิดว่าเขาจะทำยังไงกันครับ ลองแอดให้เขามาตอบกันดูนะครับ
ฮะกั้นตดไม่เป็นเหรอไอ้หนุ่ม นายกั้นตดไม่เป็นเหรอที่บ้านไม่เคยสอนนะห้ามตดใส่คนอื่นอ่ะฮะ <laughs> ไม่มีเสียงไม่ดูเลยโอ้เขาแท็กผมสองคลิปเลยว่ะแต่คนละคนกันนะขอโทษด้วยครับไหน
She tells him, ooh, love.
เหี่ยวน่ะ คนที่ห้ามารับผัวด่วนโอ้มุกมุกยังเก่าจริงนะน้องพี่บอกเลยโคตรเชยอะ สมัยนี้เขาเล่นอะไรเออสมัยนี้เขาเล่น Skibidi Toilet กันแล้วน้อง
It's a remix and I'm coming.
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหทำไมพิมพ์ใหญ่จังอะอะไรวะแอลลาโลพี่คลาหนูอยู่กับหนูเธอคลาจะไม่แท็กค่ะอะไรวะอ่ะดูหน่อยดิ โอ้ฟรีไฟฟรีไฟแปดคนรับใช้หกคนรับใช้ไม่อยู่ชีวิตอยู่สบายเกินไปแล้วอยู่สบายแบบนี้จะอยู่ทำไมอ่ะชีวิตเราต้องดิ้นรนดีหาเงินทำงานสบายเกินไปไม่ดีนะน้องแต่ถ้าอยากได้แว่นที่ใส่สบายๆนี่เลยแว่นตาออปตัสเลนเอมเบอร์แว่นตาสำหรับเกมเมอร์ที่เหมาะสำหรับชาวเราความสบายที่ผมกำลังพูดถึงก็คือดวงตาของเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากแสงสีฟ้าอีกต่อไปและทำให้เราเล่นเกมได้นานขึ้นและไม่มีการตาล้าอีกต่อไปวัสดุและคุณภาพที่นำมาทำแว่นตาชิ้นนี้แน่นอนว่าคุณภาพสูง ส่วนลด LAZLO หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ลิงก์ร้านค้าใต้ล่างคลิปเลยนะจ๊ะ อะไรอ่ะปัญหาของคุณ แล้วท้ายคลิปมันบอกว่าแท็กคนที่สาม คนนี้เขาแท็กผมอ่ะไม่ผมไม่แก้ปัญหาให้ใครอ่ะปัญหาใครทำก็แก้เองดิเอามาไม่จริงนะอะไร
Then I realized something's wrong. I
เอ อะไรเธอน่ารักจนแอดสี่อยากมีลูกด้วย คือเมื่อกี้หลายเทไอ เอ้ย normal normal ชิลชิลอุ้ยสามคลิปเลยเออเอาดิมาดิสักคนดิแท็กกันสามคลิปเลยเดี๋ยวท่านผู้ชม อะไรคุณจะทำอะไรเพื่อแลกกับเงินห้าสิบล้านรอบเลยนะท่านผู้ชมจูบกับแอดที่ขึ้นมาคนที่สามของคุณ คือมันเกย์แท้ใครจะมาจูบคนมั่วซั่วคนดูอันนี้สองคลิปฮะอ่ะดิคุณจะทำอะไรเพื่อแลกกับเงินสิบล้านอยู่กับแอดคนที่แปดหนึ่งสัปดาห์ผมบอกให้เลยนะครับนะถ้าอยู่กับผมอ่ะเงินไม่ได้เป็นของคุณหรอกผมจะขโมยเงินแล้วหนีไป เกย์อีกแล้ว อะไรก็เกย์แอดคนที่อะไรคนที่อะไรวะไม่มีคนที่เท่าไหร่อ่ะแต่มันแอดผมอ่ะแสดงว่าเขาไม่อาบน้ำคนอะไรไม่อาบน้ำน้องวันหนึ่งก็ต้องสองรอบขึ้นไปดิ ซวกกับปวกซวกมวกอันนี้แท็กผมสองรอบเลยวะน้องพี่อันนี้โคตรตลกเลยถ้าไม่ตลกนะน้อง มันคลิปผมนี่วะคลิปไอ้นี่เหรอน้องพี่ว่าคลิปไอ้ลาโลนี่มันไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคลิปนี้มีคำหยาบนะพี่ว่าไม่ดีนะอ่ะรู้จักตาต้าเปล่านะจะได้รู้จักในคลิปนี้แหละอยากจะบอกเนี่ยคือว่าแอดคนที่หนึ่งเนี่ยอุ้ย อย่าให้รู้นะใครเป็นทำ template anime เนี่ย
Yo, bro, who got you smiling like that? Like.
อืมดีมากคลิปแมวดีดีต่อใจวันหนึ่งอย่าลืมเสพแมวสักสองสามคลิปนะท่านผู้ชมเพื่อความสุขของตัวเองอะไรพี่ต่อต้านหรือเข้าร่วม
My brother.
อ๋อพาดรุเนี่ยว่ะไม่ยุ่งครับผมไม่ยุ่งครับไม่เป็นไรทั้งนั้นอ่ะเป็นของตัวเองดีกว่าเป็นกีดีกว่าน้อง เอ้ย นี่มันดีจริงๆเลยเนี่ย
This little song's three seconds long. This little song's three.
เขาบอกว่าเพลงนี้ยาวสามวิแต่ในคลิปมันบอกว่ายี่สิบเจ็ดวิอ่ะแล้วใครมาแท็กผมมาวะ วัชระป่าไอ้น้องถ้าส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนดูจนจบเนี่ยเพื่อนจะตอบกลับผมไม่ตอบอะไรทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยแมวหัวเราะมีจริงเออ โอ้ไม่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 แมวตาบอดเหรอขอร้องแล้วกันผมขอร้องอย่างหนึ่งเลยก็คือขอร้องอย่าแท็กอะไรที่มันดูน่าสงสารหรือน่าหดหู่เลยนะอย่าแท็กผมนะครับเพราะว่าในใจหนึ่งอะผมก็สงสารแล้วอยากช่วยนะฮะแต่ว่าในเมื่อเราไม่สามารถทำอะไรได้ก็นั่นแหละผมก็เลยไม่อยากรับรู้หรือไม่อยากมองนะครับก็เลยขอแล้วนะครับนะอย่าแท็กผมเลยนะครับผมไม่อยากเห็นอะไรเศร้าๆนะอะไรอะแอดคนที่เจ็ดมาเกลียดคริสต์มาสประเทศไทยไม่มีคริสต์มาสนะมาดูเนี่ยอะไร LAZLO เอฟ ซี มาดูหน่อยดิ มีอะไรคะ
苏婆爱豆的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你遥远。热爱一百零五度的你，滴滴青春蒸馏水。
โอ้ยเพลงเพราะจริงนะลองไปฟังได้นะโอ้ปิงสามคลิปเร็วป่ะ คุณจะทำอะไรเพื่อแลกกับเงิน สองร้อยเอ็ม ถูกจังสองร้อยบาทเอาจริงๆนะคนดูมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกจริงๆนะคนดูฟังฟังฟังเงินน่ะมันไม่มีเสกขึ้นมาง่ายๆถึงได้เงินมาเยอะรัฐบาลก็จะตรวจสอบคุณอยู่ดีว่าเอาเงินก้อนนี้มาจากไหนถ้าคุณตอบไม่ได้อะก็จะรีบเงินคุณไป ฟัง bro ทำงานทำงานอย่างเดียวไม่งั้นก็ขอแม่ขอพ่อขอแม่มันก็อังเปามันไม่มีเงินไหนได้มาฟรีๆหรอกนอกจากเขาจะให้มันไม่มีเสกเงินไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะเข้าใจไหมเงินมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เฮ้ยคลิปแมวเว้ยคลิปแมว ทำไมหัวเราะอีกละ
เอ เอส เอ็ม อาร์ ตดหน่อยครับพี่
ฮะ <laughs> เฮ้ยสมัยเล่น kinglegacy เนี่ยว่ะแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมยอดมันเยอะขนาดนั้นนะดูดิยอดกดใจสี่หมื่นน่ะเลยจะเชื่อปะเลื่อนหาเรื่อยๆนะฮะก็มีแท็กมาเรื่อยๆครับแท็กนะเห็นไหมท่านผู้ชมดูแท็กเยอะมากเลยฟุบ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 ดูดู โอ้ยอุ๊ยอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่เข้ามาดูเลยอ่ะจริงๆนะ โหเขาทำ intro เหรอ What สวยเนี่ยเพิ่งเห็น <laughs> เพิ่งเห็นก็ TikTok ช่วงเวลาก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะถ้าหากท่านผู้ชมมีอะไรใน TikTok น่าสนใจนะก็อย่าลืมมาแชร์ลง Discord ของผมได้นะครับเพราะว่า Discord ของผมเนี่ยมีอันนี้อยู่นะครับช่อง TikTok แต่ถ้าหากไม่อยาก Discord ของผมเนี่ยก็สามารถปิงผมไปดูได้นะครับหรือแอดผมไปดูได้นะครับนั่นแหละเดี๋ยวไอ้ไปดูนะครับไม่เอาแอดอะไรแบบเออทำเพื่อเพื่อเงินนะไม่ต้องนะผีบ้านะอย่าอย่าอย่าทำนะแอดผมไปดูคลิปแมวคลิปตลกได้เข้าใจบอบ๊ายบายจ้า